อร่อยชัวร์นะ
จ้า
ถ้าไม่อร่อยคืนเงินใช่ไหม
ใช่
ของโปรดอาหารโปรดคืออะไรครับ
ทุกอย่างไหม
ทุกอย่างไม่ได้ครับ
ก็ของโปรดเธออะ
ทะเลผัดพริกแกงหมูสับผัดไข่เค็มไก่เม็ดมะม่วง
โป๊ะแตก
ตัดไป
แต่มีอีกเยอะบอกลูกค้าด้วย
อร่อยชัวร์นะ
จ้า
ถ้าไม่อร่อยคืนเงินใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
จริงสิ
โอ้ขนาดนั้นเลย
CK มาทั้งทีใช่ไหม
ผมบอกคุณเลยเนี่ยของโปรดผมกินยังไงใหญ่ขนาดนี้
ร้อนนะร้อนนะ CK นี่
นี่อร่อยเนื้อ อร่อยแท้ยังเปื่อย
ชิมอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหเจียข้าวนิดหน่อยครับ หมูสับไข่เค็มนะครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เมนูแนะนำที่นี่เลยของดีตรงนี้กินไหมครับเนื้อปลาเครื่องทุกอย่างครับ โอ้โหร้อน ต้มยำครับต้มยำทะเลโป๊ะแตกนี่โป๊ะแตก
ทะเล
โอ้โหนี่ครับโอ้โหเหลืออะไรอ่ะ
อร่อยอย่างเดียวดีมาก
หอมมาก อร่อยอย่างนี้ทุกวันไหม
อร่อยทุกวันเลยเหมือนเดิมพ่อครัวคนเดิม
อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยครับร้านเปี๊ยกโภชนารังสิตตลาดรังสิตนะอย่าลืม
ร้านเก่านะอย่าไปร้านอื่นนะ
ร้านเก่าอย่าไปร้านอื่นครับ
อยู่ในตลาด
อยู่ในตลาดรังสิตนะครับ